สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่านนะครับ และท่านที่ชื่นชอบและศรัทธาหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ วันนี้จะพามาชมเหรียญน้ำทิพย์นะครับเพื่อนๆนะ ก็รุ่นนี้ก็จัดว่าหายากนะเพื่อนๆรุ่นนี้จัดว่าหายากมากๆเลยนะครับ องค์นี้ผมคัดสวยมาเลยนะครับนะฮะองค์นี้ผมคัดสวยมาเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ผิวปลอดรุ้งๆเลยนะเพื่อนๆนะฮะดูนะครับ ก็ เพิ่งจะผ่านมือผมองค์ที่สองเองนะฮะ องค์แรกที่ผมขายไปก็ไม่ได้สวยขนาดนี้นะครับนะ องค์นี้ถือว่าสวยแชมป์เลยนะเนี่ยผมสวยแชมป์เลยองค์นี้นะ นี่ฮะองค์นี้คัดสวยมานะครับเพื่อนๆสวยแชมป์เลยนะ จะมีหลวงปู่นะหลวงปู่ทวดนั่งข้างบนนะครับเพื่อนๆข้างบนจะเป็นหลวงปู่ทวดนะ ข้างล่างจะเป็นหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับนะ ก็หลวงปู่ทวดก็เป็นพระอาจารย์อีกองค์หนึ่งของหลวงปู่หงส์นะครับนะ องค์นี้สวยนะครับเพื่อนๆ ก็ คล้ายๆเหรียญแมงกะบี้นะเพื่อนๆรูปไข่นะ นี่ฮะออกแบบได้สวยงามมากๆเลยนะครับเนี่ย จะมีลายแบบนี้เลยนะเนี่ยรอบเหรียญจะเป็นลายแบบนี้เลยนะสวยๆเลย อันนี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับนะฮะ ก็ที่ผมเจอมาส่วนมากก็ ไม่ค่อยสวยนะผิวจะไม่ค่อยรุ้งแบบนี้นะ ก็จะเป็นผิวธรรมดานะเพื่อนๆเป็นผิวทองแดงธรรมดานะ แต่องค์นี้ ถือว่าที่ผ่านตาผมมาก็ถือว่าสวยสุดแล้วนะ เนี่ยองค์นี้ถือว่าสวยสุดๆเลยนะครับนะฮะ เพื่อนๆดูนะครับส่องสายไฟดูนะครับเนี่ยส่องสายไฟก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ผิวออกเนี่ยชมพูชมพูนะเพื่อนๆม่วงๆชมพูประหลอดประหลอดเลยเห็นไหมฮะเนี่ยออก นี่ฮะ ผิวแบบนี้ถือว่าสวยนะ ก็เกิดขึ้นเองธรรมชาตินะไม่ได้เกิดขึ้นทุกเหรียญนะเพื่อนๆนะฮะไม่ได้เกิดขึ้นทุกเหรียญนะเกิดขึ้นเองธรรมชาตินะ นี่ฮะ สวยแชมป์เลยนะเนี่ย นะฮะ นี่ฮะ ก็ สวยคมชัดลึกเลยนะเนี่ย เพื่อนๆต้องดูธรรมชาติเป็นหลักนะธรรมชาติผิวพรรณเป็นหลักแล้วก็ความคมชัดนะ ดูตรงนี้ก็ได้นะเพื่อนๆเนี่ยดูไข่ปลาก็ได้นะเนี่ยไข่ปลาต้องกลมๆเด้งๆแบบนี้เลยนะเนี่ยแท้ๆเลยนะเนี่ย ครับด้านล่างก็เขียนว่า พรหมปัญโญหงษ์นะฮะด้านล่างเขียนว่าพรหมปัญโญหงษ์นะครับเนี่ยคมๆนะ นี่ฮะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ดูเป็นแล้วหรือชำนาญแล้วนะ เขาดูแค่ผิวเขาก็รู้เลยนะว่าแท้นะเขาไม่จำเป็นต้องดูตำหนินะเพื่อนๆสำหรับท่านที่ชำนาญแล้วนะเขาก็จะดูแค่ผิวพรรณอย่างเดียวก็รู้เลยว่าแท้นะเขาก็ไม่ต้องดูตำหนิด้วยนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนเพื่อนไม่เห็นของจริงนะไม่เคยเห็นของจริงก็จะดูยากนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะเนี่ย ก็ผิวพรรณต้องเป็นแบบนี้เลยธรรมชาตินะประหลอดรุ้งๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่ฮะองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำสวยงามเลยนะเนี่ย ผมได้มาแบบนี้เลยนะเจ้าของเดิมเขาเลี่ยมมาแบบนี้เลยนะครับ เลี่ยมน่าจะ100 กว่าเลยนะหนาๆแบบนี้นะสวยงามมากๆเลย เช่าไปนี่ขึ้นคอได้เลยนะบูชาได้เลยนะเพื่อนๆนี่ฮะ ข้างหลังนี่สวยกว่าด้านหน้านะเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ข้างหลังสวยกว่าด้านหน้านะเห็นไหมเพื่อนๆนี่ฮะ ผิวแบบนี้เขาเรียกว่าผิวสวยแชมป์ๆเลยนะ ก็ไม่ได้เกิดทุกเหรียญนะอย่างนี้ไม่ได้เกิดขึ้นทุกเหรียญนะเพื่อนๆนะ ก็พันเหรียญก็จะมีแค่ไม่กี่องค์เองนะผิวแบบนี้นะครับ องค์นี้ถือว่าสวยแชมป์นะเพื่อนๆนะ ม่วง รุ้งๆคำครามแบบนี้เลยเห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆดูด้านล่างก็ได้นะเนี่ยอย่างนี้ผมคัดสวยมานะเพื่อนๆสวยมากๆเลยนะเนี่ย ด้านหลังก็จะเป็นหลวงปู่สวงนะเทวดาเล่นดินนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ตรงนี้จะเขียนว่าหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ก็หลวงปู่หงท่านก็บอกว่าเป็นพระอาจารย์อีกองค์หนึ่งของท่านนะเนี่ยเป็นพระอาจารย์หลวงปู่หงนะหลวงปู่สวงเนี่ยท่านก็นับถือหลวงปู่สวงเป็นพระอาจารย์อีกองค์หนึ่งของท่านนะ เพราะว่าหลวงปู่สวงท่านเก่งนะเนี่ย เป็นพระเกจิเหนือโลกนะเพื่อนๆเป็นพระเกจิเหนือโลกนะเพื่อนๆไม่มีใครรู้ว่าท่านมาจากไหนนะเพื่อนๆเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าท่านมาจากไหนนะ ท่านอยู่จำพรรษาอยู่ในโลกนี้500 พรรษาแล้วนะเพื่อนๆทั่วราชอาณาจักรเลยนะ เป็นพระเกจิลึกลับเหนือโลกนะเพื่อนๆนะเนี่ย นะฮะ ก็เรียกว่าเทวดาเล่นดินนะเพื่อนๆศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะผมก็เลื่อมใสนะหลวงปู่สวงนะ ก็เป็นพระอาจารย์อีกองค์หนึ่งของหลวงปู่หงนะที่หลวงปู่หงนับถือมากๆเลยนะครับเนี่ยฮะ สวยมากๆเลยนะเพื่อนๆดูผิวก็ได้นะเนี่ยผิวด้านล่างเห็นไหม อย่างนี้ผมคัดแชมป์สวยมาให้เลยนะ ก็ไม่ได้มีทุกองค์นะเพื่อนๆ ก็พันองค์หรือหมื่นองค์ก็จะอาจจะมีแค่ไม่กี่องค์เองนะเนี่ย ที่ผมเจอมาก็ไม่ได้สวยขนาดนี้นะที่ผมเจอมาก็เป็นผิวไฟธรรมดานะเพื่อนๆองค์นี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะเนี่ย สวยแชมป์เลยอย่างเงี้ย ตามประวัตินะเพื่อนๆตามประวัตินะ ถ้าเพื่อนๆเข้าไปดูอ่านประวัติก็จะน่าทึ่งมากๆเลยน่าทึ่งน่าศรัทธามากๆเลยนะ ถ้าเพื่อนๆเข้าไปดูอ่านประวัติดูรุ่นนี้นะ จะน่าทึ่งน่าบูชาน่าเลื่อมใสมากๆเลยนะ ก็เหรียญนี้นะหลวงปู่ท่านเข้ากรรมฐานนะเพื่อนๆพิเศษมากเลยนะรุ่นนี้ หลวงปู่ท่านเข้ากรรมฐานอยู่นะเข้ากรรมฐานภายใน16วันนะตามประวัตินะ พอหลวงปู่เข้ากรรมฐาน ท่านอาพาธนะท่านอาพาธหลวงปู่ท่านอาพาธ ท่านเข้ากรรมฐาน ทำน้ำทิพย์ทำน้ำยารักษาโรคนะทำน้ำทิพย์นะ ก็ท่านอาพาธอยู่นะท่านเข้ากรรมฐาน แล้วก็ท่านอธิษฐานทำน้ำทิพย์รักษาโรคนะท่านก็รักษาตัวเองด้วยนะ ตามประวัตินะท่านก็ อธิษฐานน้ำทิพย์รักษาตัวเองท่านด้วยนะเนี่ย พอท่านอาพาธนะแล้วก็ท่านก็ได้ปลุกเสกเหรียญ น้ำทิพย์รุ่นนี้นะเนี่ยที่ต่อโค้ดนะฮะเนี่ย ที่ต่อโค้ดรุ่นเนี่ย ท่านก็อธิษฐานจิตไปด้วยนะรุ่นนี้ พิเศษมากๆเลย นะอัศจรรย์มากๆเลยนะเพื่อนๆอัศจรรย์มากๆเลยนะ เพราะว่าหลวงปู่ท่านเข้ากรรมฐาน เสกน้ำทิพย์รักษาตัวท่านเองนะเพื่อนๆเพราะท่านอาพาธนะเพื่อนๆนะ ท่านก็ เสกเหรียญรุ่นนี้ไปด้วยนะฮะ ก็ รอบแรกท่านเข้ากรรมฐาน16วันนะตามประวัตินะรอบแรกนะท่านเข้ากรรมฐาน16วันนะเพื่อนๆ แล้วท่านก็ออกมาเข้าต่อนะเพื่อนๆเข้าต่อรอบสองนี้ก็ท่านเข้ากรรมฐานถึงสิ้นเดือนเลยก็สรุปไปว่าท่านเข้ากรรมฐาน1เดือนเต็มๆเลยนะเพื่อนๆ สองรอบท่านก็เข้ากรรมฐาน1เดือนเต็มๆเลยนะครับเพื่อนๆและท่านก็ อธิษฐานจิตปลุกเสกหลายรอบเลยนะ ตั้งแต่เช้าสายบ่ายเย็นเลยนะครับเพื่อนๆจนครบ1เดือนเลยเพื่อนๆ ก็ พุทธคุณก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ รุ่นนี้นะฮะ น่าทึ่งมากเลยนะอัศจรรย์มากน่าเลื่อมใสมากเลยรุ่นนี้ เพื่อนๆเข้าไปดูอ่านประวัติได้เลยนะครับไม่ธรรมดานะรุ่นนี้นะ หลวงปู่บอกว่าเอาไปทำน้ำมนต์รักษาโรคได้นะเนี่ยหลวงปู่ท่านบอกว่าเอาไปทำน้ำมนต์รักษาโรคได้ด้วยนะเนี่ย พอท่านเข้ากรรมฐานท่านทำ น้ำทิพย์รักษาตัวเองท่านได้นะได้ท่านก็หายเป็นปกตินะหายอาพาธ ก็เลยเรียกรุ่นนี้ว่ารุ่นน้ำทิพย์ ตามที่หลวงปู่หงท่านได้เข้ากรรมฐานเสกน้ำทิพย์รักษาตัวท่านเองนะ นี่ฮะตามประวัตินะเพื่อนๆตามประวัตินะผมไม่ได้เมคเองนะเพื่อนๆผมอ่านตามประวัตินะผมไม่ได้เมคเองนะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะนะฮะเพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ ผมอ่านตามประวัตินะเพื่อนๆผมไม่ได้เมคเองนะครับเพื่อนๆนะนะฮะ ก็เป็นเหรียญที่น่าใช้มากๆรุ่นหนึ่งนะครับเพื่อนๆน่าทึ่งนะอัศจรรย์มากๆเลยรุ่นนี้นะอัศจรรย์มากๆเลยนะเพื่อนๆที่สำคัญนี่เหรียญรุ่นนี้สวยแชมป์เลย ก็ผมยังไม่เคยเจอสวยกว่านี้อีกนะอาจจะมีนะเพื่อนๆอาจจะมีสวยกว่านี้นะแต่ผมยังไม่เจอนะเพื่อนๆนะ องค์นี้สวยแชมป์ๆเลยนะนี่ฮะ ครับ ก็ผมมีแค่เหรียญเดียวนะผมก็ชอบนะศรัทธานะรุ่นนี้นะ เนี่ยผมชอบมากๆเลยถ้าไม่มีใครปิดนะผมก็จะเอาไว้บูชาเองเพราะเป็นการชอบส่วนตัวเพราะผมชอบหลวงปู่สวงด้วย เพราะผมศรัทธาหลวงปู่สวงด้วยนะก่อนที่จะมา ศรัทธาหลวงปู่หงเนี่ยผมก็เล่นหลวงปู่สวงมาก่อนนะผมก็ศรัทธาหลวงปู่สวงมาก่อนนะครับเพื่อน พอมาเจอเหรียญน้ำทิพย์นี่ผมก็รักมากๆเลยชอบมากๆศรัทธามากๆด้วย เพราะได้พระเกจิที่ผมชื่นชอบสององค์เลยนะ จะเป็นหลวงปู่สวงแล้วก็หลวงปู่หงแล้วก็หลวงปู่ทวดด้วยองค์หนึ่งที่ผมศรัทธานะ ก็เป็น สามพระโพธิสัตว์นะในเหรียญเดียวกันนะเพื่อนๆสุดยอดนะคุ้มแน่นอนเลยนะเพื่อนๆเหรียญทั่วไปก็หาได้ไม่ยากเท่าไหร่นะเหรียญทั่วไปนะ แต่ว่าเหรียญที่สวยแบบนี้ก็ไม่ได้หากันง่ายๆนะเพื่อนๆ เหรียญที่สวยแบบนี้ก็ไม่ได้หากันง่ายๆนะเนี่ย ผมหามาให้แล้วนะเพื่อนๆองค์นี้ผมหามาให้แล้วนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนไม่ปิดนี้ผมว่าพลาดของดีอย่างแรงๆเลยนะพลาดของดีอย่างแรงๆเลยนะครับเพื่อนๆนะ ถ้าไม่มีใครปิดก็ถือว่าหลวงปู่ก็อยากจะอยู่กับผมต่อไปนะนี่ฮะถ้าไม่มีใครปิดนะ แสดงว่าหลวงปู่ก็อยากอยู่กับผมต่อไปอีกนะครับเพื่อนๆนะ ฮะ องค์นี้สวยๆเลย แชมป์เลยนะสวยที่สุดที่ผมเคยเจอมาด้วยนะฮะ ท่านใดชื่นชอบนะ ผมอยากแบ่งให้ไวๆนะครับเพื่อนๆนะฮะองค์นี้นะถ้าไม่โดนถือว่ามาโชว์มาแบ่งปันกันดูนะเอามาเผยแผ่บารมีหลวงปู่หงนะครับเพื่อนๆ ถ้าไม่โดนถือว่าหลวงปู่ก็ต้องอยู่กับผมต่อไปอีกนะครับเพื่อนๆ นะฮะองค์นี้ผมเปิดไวๆเลยนะเอา 1,500 บาทนะ ถ้าเพื่อนๆชอบพระสวยไม่ผิดหวังแน่นอนนะ เช่าพระสวยนี่ ได้เปรียบนะเพื่อนๆเวลาไปขายต่อก็ได้กำไรนะเพื่อนๆนะฮะเวลาขึ้นก็ ขึ้นเร็วมากเลยพระสวยมีราคานะและอย่างพระสวยนะเพื่อนๆผมจะบอกให้นะเพื่อนๆพระสวยไม่มีราคากลางนะเพื่อนๆพระสวยไม่มีราคากลางนะเพื่อนๆเพราะว่าเจ้าของเขาอาจจะเปิดแพงก็ได้นะอยู่ที่เขาเปิดนะเพราะเขามีพระสวยนะเขาเปิดแพงก็ได้นะเพื่อนๆนะฮะเขาไม่มีราคากลางนะพระสวยนี่ฮะบอกเลยนะ ท่านใดสนใจก็ปิดมาได้เลยนะครับเพื่อนๆนะเนี่ยสวยๆเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับสามารถกดเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับเพราะว่าผมลงพระไว้เยอะมากมายหลายรายการเลยนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบรายการไหนก็แคปรูปส่งมาทางไลน์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ให้ดูนะครับเพราะว่าเพื่อนๆบางท่านก็ไม่ได้เล่นไลน์นะ สามารถโทรมาสอบถามราคากันก่อนได้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องเกรงใจนะครับนะก็เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมผมก็จะย้ำกับเพื่อนๆเสมอนะว่าถ้าหากเพื่อนไม่มั่นใจนะไม่แน่ใจนะครับหรือว่าดูไม่เป็นนะครับ ก็สามารถแคปรูปนะฮะแคปรูปไปเลยนะครับผมไม่หวงนะแคปรูปไปได้เลยนะเอาไปเช็คเอาไปแห่นะครับเพื่อนๆเอาไปให้เซียนใหญ่ดูอีกทีก็ได้นะครับ มั่นใจแล้วค่อยมาปิดก็ได้นะครับเพื่อนๆผมก็ยุติธรรมกับเพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะครับเพื่อนๆ ผมก็อยากให้เพื่อนๆเช่าไปแล้วสบายใจนะครับก็อยากให้เพื่อนๆกินข้าวอร่อยนอนหลับนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเช่นเคยนะครับที่ปิดพระผมไปทุก EP นะครับก็กราบขอบพระคุณอย่างมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดพระดีๆแบบนี้อีกนะครับ โอกาสหน้าผมก็จะมีพระหลวงปู่หงส์มาให้ชมเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ จะเป็นอะไรรุ่นไหนเพื่อนๆกดติดตามรอไว้เลยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพื่อนๆนะ สุดท้ายนี้ก็ขอบารมีหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ จงดลบันดาลให้เพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสวัสดีนะครับ